สวัสดีครับ Hello, today is uh, on January uh, twenty-four, twenty twenty-four. Today I will I will do the summary performance present duty activity for the H S story on today. The before the first all on the H S story on today from free on YouTube or YouTuber, I will tell to introduce myself. สวัสดีครับ Hello, my name is teerapun thongsakul. My nickname is Scott and now I'm thirty-six years old and I'm working to YouTuber teerapun thongsakul channel. Uh, on January first, twenty twenty-four, I went to the area on activity into uh, con uh, continue into festival twenty twenty-three, uh, twenty twenty-four, uh, to Happy New Year twenty twenty-three on midnight twenty twenty-three and into uh, เขลางค์นครลำปาง Public Park. Uh, from uh, from performing the set date and time on here, I'm activity media recording performance duty, present test photo, remember data as well as uh, share media online opportunity information. Uh, from uh, from activity is to the well done. The finally is to this uh, this video clip. I see you. Uh, I see you. Goodbye. I will tell to apologize earlier the the brother and sister on here. The thank you for uh, the thank you for on the follow and uh, subscribe YouTube teerapun thongsakul channel. Uh, then we will be into the next the next program. I'm teerapun thongsakul. สวัสดีครับเจอกันใหม่
และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายายาอายายาเหมือนเธอแค่เพียงเท่านี้เป็น นเข้าใจ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 มันเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ทักทายในส่วนของท่านที่อยู่ที่นี่แล้วก็ท่านที่อยู่ทางบ้านด้วยละกันเจอเราวันที่สามแล้วนะคะก็เป็นปีใหม่เจอเราปีใหม่แล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยละกันนะคะ ให้มาแทนที่ฉัน ตุ๊กตาหน้ารถนั่นเองนะคะเข้าบรรยากาศในงานนะคะใครที่ยังไม่ได้เก็บภาพอะไรมุมเชิญเก็บภาพกันได้แล้วกันนะคะแล้วก็ท่านที่ผ่านไปผ่านมารู้สึกเมื่อยหรือเหนื่อยก็มานั่งฟังเพลงพวกเราได้นะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยหนาวแล้วนะ
คงหวังสูงเกินไป ใจเธอให้ความสำคัญ ชีวิตฉันมันเพียงฝุ่นดิน เพียงสักครั้งสักคราว แค่เธอมาทักทายได้ยิน มองหรือยิ้มให้กันก็ดีแล้ว บอกกับตัวเองให้ฟังแค่พอประมาณแค่ให้พอชื่นใจ บอกเอาไว้ ว่าควรพอแค่นี้ แค่เป็นอีกคนคนอีกคน คนหนึ่งคน คนที่รักเธอไกลไกล คนที่ไร้ตัวตนในสายตา แค่คนอีกคนเป็นอีกคน คนที่มองอยู่ทางนี้หวังดีแต่เธอเรื่อยมา ไม่แค่ว่าเธอไม่เคยเห็นค่าความสำคัญ คนรอบๆตัวเธอ แต่ละคนเขาช่างดูดี มีพร้อมแล้วที่เธอ ต้องการ มองแล้วฉันเข้าใจ ได้แต่คอยเฝ้าดูและรับฟัง วันไหนที่เธอ แค่เป็นอีกคนคนอีกคน คนหนึ่งคน คนที่รักเธอไกลไกล คนที่ไร้ตัวตนในสายตา แค่คนอีกคนเป็นอีกคน คนที่มองอยู่ทางนี้หวังดีแต่เธอเรื่อยมา ไม่แค่ว่าเธอไม่เคยเห็นค่าความสำคัญ แค่เป็นอีกคน คนอีกคน คนหนึ่งคน คนที่รักเธอไกลไกล คนที่ไร้ตัวตนในสายตา แค่คนอีกคนเป็นอีกคน คนที่มองอยู่ทางนี้หวังดีแต่เธอเรื่อยมา ไม่แค่ว่าเธอไม่เคยเห็นค่าความสำคัญ
นะคะบางทีการรักแบบไกลๆก็มีความสุขอย่างหนึ่ง นะขอบคุณมากเลยนะคะใครปรบมือถูกหวยงวดหน้านะเมื่อวานเราบอกไปแล้วขอบคุณมาก
อีกแล้ว เหมือนเมื่อคืนเลยนะ
สกิปเมื่อคืนนะอ่านนะคะก็ การงานเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะเพลงนี้ยังไงคะอยากเป่าให้ใครคะ
ฮะ
เสียงให้ใครดีคะ
ก็เป่าให้เสียงตัวเองมานะตอนนี้
น่า อย่างที่บอกไปนะอาการเปลี่ยนแปลง
ช่วงนี้พักผ่อนพักผ่อนน้อยๆวันนี้ขออภัยด้วยนะฮะอาจจะติดเสียงแหบๆนิดนึงนะ ไปกับคุณนั่นแหละไม่ต้องทำ
อ่ะแสดงว่ามือกีตาร์เราไม่ยังไงคะไม่เข้าบ้านเหรออ๋อไม่ใช่
<laughs> พักผ่อนน้อยเหมือนกันนะ
ไม่
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนที่เธอที่ฉันที่ครองหัวใจของเธอ
ยังรักเธอหมดใจ
ครับช่วงนี้เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์กับ ทาง
ค่ะ
ทุกคนในงานนิดนึงแล้วกันนะครับมี
ใช่นะ
น่าจะเป็นท่านที่มาเดินเที่ยวในงานนี่แหละทำกระเป๋าสตางค์หายนะครับในนั้นมีบัตรประชาชนใบขับขี่ สองนี่คืออะไรสองใบเหรออ๋อ
สองใบค่ะ
แล้วก็ มีบัตร นักศึกษาหรือเปล่า
นักศึกษา
นะนักเรียนบุญยวะ
นักศึกษาทหารหรือเปล่าคะ
ครับ
อ๋อนักเรียนบุญวาทนะคะนักเรียนบุญวาท
อ่า ครับผม
ยังไงก็แล้วก็มีลูกค้าด้วยยังไงก็ใครที่สามารถเก็บได้นะคะรบกวนรบกวนมาคืนเป็นด้านหลังเวทีหรือหน้าเวทีหรือว่าทางจุดจุดด้านหลังก็ได้นะคะ
ครับ ครับ ได้ ที่สำคัญมีเงินสดอยู่ในนั้น
เท่าไหร่
มูลค่ารวมประมาณสามแสนกว่าบาทนะครับ
สามแสนก็น่าจะใส่หมวก ใครที่เจอกระเป๋าสตางค์นะ
ไม่ถึงไม่ถึง ครับผม
ใครเจอก็ฝากเก็บให้ด้วยละกันนะฝากฝากพี่พี่อาอา
ดีนะไม่บอกชอบกินน้ำแดงนะ
เนี่ย
เป็นกุมารเลยนะ
I found myself dreaming, see where you go, and every broken heart lost. You walk in the moonlight, you can me cry. It's been thinking you you disappeared and I was alone. I walk until I reach the sun, and No, I promise tomorrow. Still gonna love you. Small you could not do. Do you know? So I could you love me. Again. I bet you more than what I love before again. But take no time if you say a little, little, little more. No, nobody promised tomorrow. Still I'm gonna love you. I'm gonna lose you. I'm gonna love you. I say goodbye. Measure and love in my mind when I give you some time, when I spend some time with you, just the two of us.
วอนเธอกลับมารักใหม่ เพราะไม่เข้าใจว่าตอนนี้รักเพียงแค่เธอ อย่าโกรธเลยที่เคยทำร้ายใจ อภัยกันนะคนดี เพิ่งเห็นว่าสำคัญก็ตอนนี้ฉันไม่อยาก ให้มันสายไป ก็ตอนนั้นฉันเองไม่คิดเลยว่าเธอนั้นจะใช่ จึงบอกเธอไปว่าไม่รักกัน จนวันหนึ่งที่
ใจฉันมี แต่ชื่อฉันได้แค่นี้ บ่อยๆเธอ ไม่ใช่แค่ฝันที่ฉันต้องตื่น แต่ฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้น อยากให้แค่ฉันเข้าใจเธอรัก สักที ได้และได้ แค่คิดที่จะมี Don't know.
ใคร ส่วนหนึ่งในชีวิตที่ต้องการจะถูกคนรักที่ต้องการรักใครสักคนคนทุกคนไม่ต่างกันเลยถ้าเธอจากฉันขอให้คนเราอยู่ได้พบคนที่คบกันอยู่ก็สู้ต่อไป ขอให้ในทุกหัวใจ ให้รักมาบังเกิด พอคนรู้ว่ารักมันให้อะไรกับหัวใจ คนก็เลยไม่เคยหวั่นกลัว ยอมเสี่ยงใจให้กับรัก ความอิ่มเอมที่มันก่อตัวหอกลุ่มจิตใจ เมื่อได้รักใครแล้วเขารักต่อ นั่นแหละเวลาที่ไม่มีอะไรมาเท่าเทียมได้ เกินอธิบายได้ แต่คนคนก็ยังวิ่งวนไขว่คว้า มา รู้รู้ว่าลำบากแต่ใจมันก็ยังอยากได้รักใคร ส่วนหนึ่งในชีวิตต้องการที่ถูกคนรักต้องต้องการรักใครสักคนคนทุกคนไม่ต่างกันเลยจะเจอจะฉันก็ให้คนรออยู่ที่พบคนที่คบกันอยู่ก็สู้ต่อไป ขอให้ในทุกหัวใจ ให้รักมาบังเกิด เปลี่ยนแปลงตัวเองดูมันลำบาก รักดูมันทุกข์ยากแต่คนคนก็ยังวิ่งวนไขว่คว้า มา รู้รู้ว่าลำบากแต่ใจมันก็ยังอยากได้รักใคร ส่วนหนึ่งในชีวิตต้องต้องการที่ถูกคนรักต้องต้องการรักใครสักคนคนทุกคนไม่ต่างกันเลยจะเจอจะฉันก็ให้คนรออยู่ที่พบตอนที่คบกันอยู่ก็สู้ต่อไป ขอให้ได้ทุกหัวใจ ให้รักมาบังเกิด
ที่ไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ตกใจเหมือนในฝัน รอเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ที่หากจะลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดี สบายดีหรือเปล่าเพื่อนเราไปที่ไหน อาจเจอพบเพื่อนใหม่ ตกใจเหมือนในฝัน รอเวลา ที่พาเราพบกัน แล้วเวลา ก็พาเราจากกัน จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า จะหากจะลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดี จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า จะหากจะลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดี จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า จะหากจะลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดี สบายดีหรือเปล่า เราพักเบรกกันสักครู่แล้วกันนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกับพิธีกรที่สวยที่สุดแล้วก็หล่อที่สุดแล้วกัน สบายดีหรือเปล่าขออนุญาตส่งต่อให้กับพิธีกรของเราแล้วกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ตื่นเต้นจังเลยอ่าผู้บริหารช่วยกันยกนะคะ เราจะนับตอนนี้ สามสิบ
สามสิบวินาทีครับ
วินาทีสุดท้ายโอ้
เราจะไปพร้อมๆกันนะครับ
เราจะไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะเริ่มนับจาก สิบนะ นับพร้อมๆกันนะคะทุกคน
ฉันได้นิ่มๆหรือรอยยิ้มเธอ ใครยังไม่ได้เก็บภาพนะคะ สามารถเก็บได้มีเวลาถึงห้าทุ่มนะคะ ก็ ทุกมุมแล้วกันนะหนึ่งปีเพียงครั้งเดียวนี่เองนะก็สามารถเก็บกันได้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ และช่วงนี้นะอยู่ด้วยกันในช่วงท้ายๆอีกสักหนึ่งเพลงด้วยกันนะแล้วก็พวกเราอยากจะขอบคุณสุดท้ายในการที่การที่เราจะแรกที่เดียวนะ เราอยู่กันในด้วยนะคะทิ้งกันแล้วก็จะมีอะไร ฝากติดตามด้วยค่ะก็เราจะมีที่มีสุข ทุกคนด้วยนะคะ